ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ รู้ด้วยจิต ออกจากใจใช่ความคิด รู้ด้วยจิตใช่สมอง หนังสือแนะนำแนวทางการฝึกปฏิบัติ ทำแบบไม่ต้องทำ ความลับสุดยอดของการปฏิบัติธรรม โดยพอนวลจันทร์ ตื่นด้วยความรู้ สติเป็นเครื่องตื่น สัมปชัญญะเป็นเครื่องรู้ สติเป็นความตั้งมั่น ต้องรู้ที่จะตื่นด้วย จะได้ตื่นด้วยความรู้และมีความตั้งมั่น ความตั้งมั่นก็ประกอบไปพร้อมทั้งในการรู้และในการตื่น ถ้าไม่รู้ที่จะตื่นก็จะตื่นเต้น ตื่นตูม ไม่ตั้งมั่น ตื่นด้วยความหลง คือหลงตื่นแบบตื่นข่าว ใจฟุ้งซ่าน แต่ถ้ารู้ที่จะตื่นและตื่นด้วยความรู้ ก็จะมีความตั้งมั่น สมาหิโต มีความบริสุทธิ์ผ่องใส ปริสุทธโธ มีความควรแก่การงาน กัมมนีโย มีความสละคืนตัณหา ปฏินิสสักโค มีความคลายกำหนัด วิราโค มีความหลุดพ้น วิมุตโต มีความสงบเย็น นิพพุโต ปล่อยตามธรรมชาติ โดยความเป็นจริงแล้วไม่มีอะไรเป็นของใครๆที่แท้จริง และใครๆก็ไม่ใช่อะไรๆ เป็นอะไรไม่ได้ เพราะไม่มีอะไรจะให้เป็น เป็นสิ่งหนึ่งไม่ได้ แต่เป็นได้ทุกสิ่ง สิ่งหนึ่งในทุกสิ่ง เป็นเพียงสิ่งหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่หนึ่งสิ่ง สรรพสิ่งมีอยู่แล้วในสิ่งหนึ่ง และสิ่งหนึ่งก็มีอยู่แล้วในสรรพสิ่ง เอ แล้วตัวเราอยู่ที่ไหนล่ะ ตัวเราไม่มีอยู่โดยสภาวะปรมัตถ์ แต่มีอยู่โดยบัญญัติสมมติเรียก มันเป็นความมีที่ไม่มี ไม่ใช่ไม่มีอยู่ มีอยู่แต่ไม่มี แล้วจะต้องทำอย่างไรกับสภาวะเหล่านี้ ก็รู้ตามความเป็นจริง แล้วการรู้ตามความเป็นจริงทำอย่างไร ก็เพียงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร รู้ตามที่เขาเป็น ไม่ใช่รู้ตามที่เราจะให้เป็นไม่ใส่อะไรอะไรเข้าไปในการรู้ รวมทั้งความรู้ก็ไม่ใส่เข้าไปในการรู้ เมื่อรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็จะไม่หลงในอะไรอะไร เมื่อไม่หลงในอะไรแล้วก็จะไม่ทุกข์เพราะอะไรอะไร อะไรจะเป็นอะไร ก็เป็นเรื่องของอะไรอะไร เพราะอะไรอะไรเขาก็มีอยู่ เป็นอยู่อย่างนั้นตามธรรมชาติ ก็ปล่อยให้ธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติเช่น จิตใจของเราก็เป็นธรรมชาติชนิดหนึ่ง ไม่ใช่พยายามที่จะไปบังคับควบคุมหรือเอาชนะจิต เป็นอย่างไรก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้น อย่าบังคับจิตและอย่าตามใจ การไม่ตามใจก็ไม่ได้หมายความว่าต้องบังคับจิตมิใช่หรือ อย่าตามใจ ใจที่จะไปบังคับจิต ต้องรู้เท่าทันจิตดวงนี้ด้วย ถ้ารู้ไม่เท่าทัน จิตดวงนี้จะถูกหลอกให้ตามใจไปบังคับจิต จิตจะโดนบังคับเพราะการตามใจเนื่องจากถูกหลอก สคสความจริง อย่ามัวส่งความสุขกันเพลินจนลืมนึกถึงความจริงคือทุกข์ ทุกข์เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง พระพุทธศาสนาจึงสอนให้รู้ความจริง อยู่กับความจริงและยอมรับความจริง จะได้ไม่ต้องกลัวความจริง บางคนบอกว่าพระพุทธศาสนาสอนคนให้มองโลกในแง่ร้าย แทนที่จะสอนให้มองโลกในแง่ดี ในแง่ความสวยความงาม ความศิวิไลซ์ต่างๆ แท้จริงการมองโลกในแง่นั้นเป็นการปลอบใจตัวเองเปล่าๆ ย้อมใจตัวเองไปวันๆ มีมายากับตัวเอง หรือหลอกตัวเองนั่นเอง เปรียบเหมือนซื้อแว่นตาสีชมพูมาใส่ ก็เห็นสิ่งต่างๆผ่านแว่นตาเป็นสีชมพู หรือเป็นฝ่ายดีศิวิไลซ์ แต่พอถอดแว่นความจริงก็ปรากฏ พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้คนมองโลกในแง่ดีหรือแง่ร้าย แต่สอนให้มองโลกตามความเป็นจริง เห็นโลกตามความเป็นจริง รู้โลกตามความเป็นจริง จะได้ไม่หลงโลก ติดมัวเมาอยู่กับโลก สูทั้งหลายจงมาดูโลกอันตรการตาดุจราชรถที่พวกคนเขลาหมกมุ่นอยู่ แต่ท่านผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ นี้เป็นพุทธพจน์บทหนึ่ง พระองค์ทรงสอนให้มาดู ให้มาเห็น ให้มารู้ตามความเป็นจริง จะได้ไม่หมกอยู่ เมื่อความจริงปรากฏชัดแล้ว ความจริงนั่นแหละจะทำให้เราไม่สามารถติดอยู่ได้ หลงอยู่ได้ หรือจมแช่อยู่ได้ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่ ก็มักจะมีการส่งความสุขให้แก่กันและกัน อำนวยอวยพรซึ่งกันและกันให้มีความสุขมากๆ ไม่มีความทุกข์หรือความทุกข์อย่าได้มี ก็ขอให้ให้กันแบบพอประมาณ พอดีพอดี พอเหมาะพอควร เพราะเป็นประเพณีนิยมส่งความปรารถนาดี แต่ถ้ามากไปก็อาจทำให้ประมาทมัวเมา หลงระเริงได้ ติดได้ ดังนั้นเอาให้พอดี มีพระนักปฏิบัติสนทนากันตอนหนึ่งว่า เป็นอย่างไรบ้างครับ ท่านสบายดีอยู่หรือเปล่า ท่านตอบว่า ในความเป็นจริง เบญจขันธ์ก็มีแต่กองทุกข์ เป็นก้อนทุกข์ ถ้าจะตอบว่าสบายดีก็จะผิดไปจากสภาวธรรมตามความเป็นจริง เพราะความสุขไม่มีอยู่จริง เป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่ทีเดียว แต่ถ้าว่าโดยสมมติของชาวโลกแล้วก็สบายดี ยังพอไหว ยังพอเป็นไปได้ ทุกข์เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง และเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ คือให้รู้ว่าเป็นทุกข์ เห็นว่าเป็นทุกข์เท่านั้น ไม่ได้มีหน้าที่ไปเป็นทุกข์ ไม่ได้มีหน้าที่มาเป็นทุกข์ แต่มีหน้าที่ในการรู้ทุกข์ กำหนดรู้ทุกข์ ก็ขอให้รู้หน้าที่ด้วย จะได้ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ไม่บกพร่องในหน้าที่ กลับมาติดตามรับฟัง รู้ด้วยจิต ของพอนวลจันทร์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้